และนี่ก็คือปัญหาของเฮาเนาะนี่คีย์บอร์ดมีปัญหาเนาะคีย์บอร์ดวาล์วตายบ่อีหยังตายเนาะนี่วาล์วมีเปลี่ยนเนาะมีครบชุดนี่เห็นบ่อืมบ่ว่าจะเป็นอ่าจอเสื่อมเนาะคีย์บอร์ดมีปัญหามาโลดบอร์ดตายบ่ที่นี่ของข้าพเจ้าเนาะซึ่งวาล์วเหลือเนาะตอนนี้มันใช้งานได้ละลินลินลินคอร์ดอันน่ะโดซั่นบัตสโลเป็นอันโซนมิเนอร์อืมเนาะย้อนวาล์วตัวนี้เนาะตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอืมเปลี่ยนออกใหม่เลยเนาะบ้านอาจารย์สุริยะอยู่ที่โนนค้อเนาะอืมไผไปบ่ถึกแล้วก็แชทมาถามได้อืมบ่เอาเบอร์มันให้ดอกแชทมาถามมันบ่าวบิลลี่พี่แหละ <laughs> เนาะอันนี้ก็คือบ่าวแม็กเนาะอ่าบ่าวแม็กลูกสาวพรเฮ้ย
ลูกชิ้นทอด
<laughs> นี่เนาะกำลังใจเครื่องอยู่อืมนี่คีย์บอร์ดก็หลายหน่วยเนาะสี่หน่วยกองเอเด้พุ่น
เอามาแปลงมั้ย
มีแต่เครื่องมาแปลงหมดเลยนี่นะอืมอันมิกเซอร์ตัวนี้ขายเนาะมิกเซอร์ตัวนี้เนาะเพิ่นสิขายออกประมาณว่อง สองพันบ่ สองพันห้า นี่มาเอาเด้อ
เครียดแท้
สองพันห้า สองพันห้าร้อยบาทเออ
มันเครียดไหนเออมันเครียด
<laughs> เอานี่เห็นบ่
เนี่ยแล้ว
สำเร็จไปแล้วหน่วยหนึ่งอืมเข้าไว้ละ
ร้อยสำเร็จสองร้อยมื้อนี้นะสามร้อยมื้อนี้
สามหน่วยเนาะเรียบร้อยงานซ่อมนี่มาหาเพิ่นได้ที่บ้านโนนค้อห้องแปด
ของเก้า
ห้องเก้าอีกละเมื่อวานนี้ก็เว้าผิดอีกละสองเทื่อละ <laughs> เนาะตัวนี้ก็เอาแม็กมาเปิดดูได้บ่นี่เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะนี่เจ็ดเจ็ดศูนย์
ได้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  ไม่มี
โปรดักพีเนาะนี่ตัวนี้ก็หมดปั๊บเอ้าหมดง่ายละ
ฮะ
หมดง่ายละ
เอาเตาะมันเนาะ
โบบ่แม่นตะกี้บ่ได้หมดเป็นจังซี่เด้
เตาะมันเด็กความหมายมันมีการจริง
อืม มีการจริงๆมันก็เป็น
ๆได้เอาซื่อๆย่านสร้าง
เออได้เอาซื่อ
ยานสร้าง
แล้วปกติบีบจนหัวปูมือนิ้วมือจนสิลุบเนาะทุกคนเนาะสำหรับใครอยากแปลงคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเพเนาะลูกดุมหนูตายวะนี่คือลูกลูกดุมเนาะนี่ลูกคีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้มีมีมีเงินนี่เห็นปะ
ราคาถูก
เออราคาถูกย้อมเยาเนาะ
เส้นละห้าสิบพัน
อืมเส้นละห้าสิบพันมามึนให้บ้าบิลลี่สามพันเนาะค่าติดต่อนี่ มีติดฟิล์มเนี่ยทุกคนเนาะนี่จะติดฟิล์มมีติดฟิล์มก็มีเนาะ
แถมให้
เอ่อติดฟิล์มนี่ว่าแถมนะ
ไว้มาแถมให้หมด
อืมแถมให้หมดของบาวิลี่นี่ก็แถมนะแต่ฮักแถมใหญ่และติด เต็มเลยแหละเต็มหน้าจอพี่แหละ ไปสุดแล้วนี่กระทึกน้ำเบียร์โอ้ยใครแต่บ่เป็นหยัง เนาะแต่มันมาเข้าพี่เห็นบ่น้ำน้ำเบียร์มันลงพี่เบิดนี่ น้ำเบียร์บ่แม่นน้ำเบียร์อย่างใด
พอละล้าง
พวกเอ่อผู้สาวก็จงห่วงเนาะอืม บ่กินเบียร์ซะเด้หวดโลดเด้เพิ่นว่าอืมหวดก็หวดหวด บ่เบิ่งเครื่องนะไปสิละบ่มุนปุ้ยซะละบ่ มีปัญหาเนาะ อันนี้เป็นงานซ่อมเนาะแตกแตกพิลึก <laughs> ติดตอนนี้นะเออ ติดเอาอยู่ ติดติดไปก่อนเนาะแก้ไข
บ้าบิลลิง
นี่เอาไปไหนเอาคีย์บอร์ดเมียน ตอนนี้ อันนี้เป็นลูกชายอาจารย์สุริยะผู้สืบทอดคนต่อไปมือคีย์บอร์ด ระดับประเทศ ตอนนี้ยังเป็นห้องประเทศอยู่ เอาเมียนนะนี่ไหม
มีเลยเหรอ
เออเมียนเลย เอเล่คีย์บอร์ดก็ได้ อืม มา โอเคจัดไป ละเอียดละเอียดเลยค่อยๆได้หากติดไหม อืม เนาะ ไป สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปบายบายเลยบายแม็ก อ่าบายบาย